ครับอันนี้ก็ หว่านเที่ยวแรกนะครับ หว่านเที่ยวแรกมาก็วันนี้ปากกาจะเยอะหน่อย นะครับอันนี้หว่านเที่ยวแรกนะครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาหมายเดิมนะครับเป็นหมาย เขื่อนหลังเขื่อนนะครับ หว่านแหเหมือนเดิมนะครับหว่านแหเหมือนเดิมวันนี้มา แห4 เซนเพลานะครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้น้ำลงค่อนข้างจะ เยอะกว่าวันที่มาวันนั้นนะครับน้ำก็ จะไม่ค่อยแรงเหมือนวันนั้นนะครับ ก็ถ้าดูแล้วปลาก็ จะขึ้นน้อยกว่าวันนั้นเพราะว่าวันนี้ประตูเปิดบานเดียวประตูระบายน้ำเปิดบานเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศเลยรอบๆครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็วันนี้น้ำไม่ค่อยแรง แล้วน้ำก็ลงเยอะด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลามันไม่ค่อยขึ้นวันนี้ ไม่ค่อยขึ้นเหมือนวันที่มาน้ำแรงนะครับวันนี้ประตูเปิดบานเดียวนะครับ เป็นบานที่5นะครับประตูเปิดบานเดียวนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองกันเลยแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวตั้งกล้องไว้แล้วก็ ไปลองดูนะครับ กล้องก็จะตั้งไกลๆหน่อยนะครับ ครับ ครับอันนี้ก็ หว่านเที่ยวแรกนะครับ หว่านเที่ยวแรกมาก็วันนี้ปากกาจะเยอะหน่อย นะครับอันนี้หว่านเที่ยวแรกนะครับ วันนี้รู้สึกว่าปลาจะเยอะ ลองได้โคมแรกแล้วปลาจะเยอะส่วนใหญ่จะเป็นปลากาพวกปลากานะครับ นี่นะครับ ก็ได้อยู่นะครับวันนี้ โคมแรกก็เยอะอยู่โอเคครับเดี๋ยวดูผลงานต่อไปนะครับ เดี๋ยว อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า กล้องจะตั้งไว้ ค่อนข้างไกลเดี๋ยวจะเลาะไปทางด้าน ซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวดูผลงาน ตามผลงานเลยแล้วกันครับ ครับ รอบสองก็ <laughs> น้อยลงไปหน่อย นี่นะครับ ก็ยังเป็น ปลากาอยู่ ได้ปลากดมา มีปลากดเหมือนกันเนี่ยครับ ปลากดมาเหมือนกัน ปลาขยงนะครับ ปลาขยงไซส์สวยๆเหมือนกัน ปลากดนะครับปลากด ก็รอบนี้ก็ปากกานะครับ ก็จะ วันนี้ก็จะมีปากกามานะครับ ปากกามางวดนี้ โอเคก็วันนี้ผลงานนะครับ ผลงานวันนี้ก็ ประมาณนี้ หมายเก่าครับหมายคือเก่า ป่าน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้วันนี้ก็พอแล้วครับ วันนี้ก็ได้พอแบ่งแล้วครับ ครับ หมายเก่าครับ ครับ ก็ จะเป็นเขื่อนพระราม6นะครับโอ้ วันนี้เขาเปิดประตู5ประตูเดียวนะครับเปิดประตู5ประตูเดียว ก็น้ำน้อยหน่อยวันนี้น้ำน้อยหน่อย ก็ วันนี้ผลงานก็ประมาณนี้นะครับเป็นปลาน้อย เป็นปลาน้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็กลับแล้ววันนี้ แค่นี้นะครับ ก็ สำหรับ พี่ๆนะนะครับ สนใจก็ มาได้นะครับ สำหรับมือแหนะครับแต่ว่าเบ็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจ เบ็ดเนี่ยจะเป็น น่าจะตกไม่ได้เพราะว่า เขา ลงข่ายกันเยอะ ลงข่ายกันเยอะแล้วก็หินก็เยอะ พวก หินพวกไอ้ สังอะไรพวกนี้ตอเตออะไรเงี้ยที่มันมากับน้ำเนี่ยเยอะ แต่ว่าแหเนี่ยไอแหเนี่ยพอเลาะท่อได้นะครับ พอเลาะท่อได้แต่ว่าอันนี้ไม่การันตีนะครับวันไหนที่เปิดน้ำ จะมีปลา ถ้าวันไหนไม่เปิดประตูแบบ ระบายเยอะ ปลาก็จะไม่เข้ามาเล่นน้ำนะครับก็อันนี้บอกไม่ได้ว่าเป็นวันไหนแต่ว่า หมายเนี่ยอยู่ท้ายเขื่อนพระราม6นะครับก็ วันนี้ก็ ปิดท้ายแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ